อาหารมื้อเย็นปีใหม่ครับผม ก็เป็นปีใหม่แล้วนะครับ นี่ข้าวผัดนะครับผมข้าวผัดนะครับ อันนี้ก็ ลูกชิ้นลูกชิ้นปลานะครับ แล้วก็ มาทั้งถุงเลยนะครับ แล้วก็ มีน้ำจิ้มด้วยนะครับผม นี่น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มเลยมาทั้งน้ำจิ้มเลยนะครับ อันนี้ไม้นะไม้เสียบลูกชิ้นนะครับผม ลูกชิ้นปลานะครับผม อันนี้ทั้งถุงเลยนะครับ ครับผม นี่เป็นข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดนะครับ อันนี้มื้อเที่ยงก็จะมีกันแค่นี้เนาะ กับปีใหม่นี้นะครับผมก็ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะออกไปไหนนะก็ อยู่ อยู่ป่าไปก่อนเนาะครับผม โอเค ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณจากใจจริงนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ดูคลิปจนจบเนาะขออภัยด้วยเมื่อกี้มือลั่นไปหน่อยนะครับ <laughs> บ๊ายบายนะครับผมดูคลิปจนจบแล้วนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับผม